ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ห้าสิบห้า จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ได้ทอดพระเนตรทางช่องพระแกล ทรงเห็นแพะกับสุนัข เกิดความสนิทสนมกัน จึงทรงผูกเป็นปริศนามาถามบัณฑิตทั้งห้าว่า สัตว์เดรัจฉานผู้เป็นศัตรูกัน แต่บัดนี้กลับมาเป็นมิตรสหายกันได้ และยังเที่ยวไปด้วยกันนี้นะเป็นเพราะเหตุไร ตรัสปริศนานั้นจบลงแล้ว ก็ทรงสำทับอีกด้วยว่า หากใครไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ภายในวันนี้ เราจะขับไปเสียจากแว่นแคว้นของเรา เพราะเราเนี่ยไม่ต้องการราชบัณฑิตที่มีปัญญาสาม ท่านบัณฑิตทั้งสี่ฟังปัญหานั้นแล้ว ก็มืดแปดด้าน ไม่เห็นต้นเห็นปลาย จึงหันไปทางมโหสถบัณฑิตด้วยคิดว่า คราวนี้มโหสถ จะแก้ได้ไหมหนอ ได้สบสายตากับมโหสถแวบหนึ่ง ก็พอเดาออกว่า แม้มโหสถ ก็ไม่เห็นเค้าเงื่อนเช่นกัน จึงใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนมโหสถ ได้ฟังพระราชปุจฉานั้นแล้ว ก็มาหวนคิดว่า โดยปกติเนี่ย พระราชามิได้ทรงมีพระปรีชาลึกซึ้งอะไร พระองค์ตรัสปริศนาที่ซับซ้อนเช่นนี้นะ คงได้ทอดพระเนตรอะไรบางอย่างมาเป็นแน่ แต่ก็นิ่งซะ ไม่ได้กราบทูลสิ่งใดด้วยคิดว่า เราเป็นผู้เข้ามาใหม่ ให้อาจารย์เสนกะกราบทูลก่อนเถอะ ในที่สุดท่านเสนกะ จึงตัดสินใจกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้านะตระหนักดีว่า ปัญหานี้มิใช่ปัญหาธรรมดา แต่เป็นปัญหาที่มีเงื่อนงำที่ลึกล้ำ ขอพระองค์ทรงโปรดเลื่อนกำหนดไปอีกสักหน่อยนึง เพื่อให้พวกข้าพระพุทธเจ้า ได้มีเวลาพิจารณาข้อปัญหานี้ ให้ถี่ถ้วนก่อนเถอะ ท้าวเธอสดับคำกราบบังคมทูลนั้นแล้ว ก็ทรงเห็นด้วยกับท่านเสนกะ จึงทรงยินดีที่จะประทานโอกาสให้ตามคำขอ โดยทรงเลื่อนกำหนดเวลาออกไปอีกหนึ่งชั่วราตรี ทั้งนี้ ท้าวเธอยังทรงกำชับทิ้งท้ายด้วยว่า เอาเถอะ เชิญพวกท่านไปคิดกันมาก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้านะ เราจะมาฟังคำตอบจากพวกท่าน หากยังไม่อาจแก้ได้แล้วล่ะก็ เราจะขับไล่พวกท่านออกไปทันที โดยจะไม่ฟังเสียงใครทั้งนั้น เหล่าราชบัณฑิตทั้งหมด พากันถวายบังคมพระราชา ก่อนแยกย้ายกันเดินออกจากท้องพระโรง อาจารย์ทั้งสี่ เดินเกาะกลุ่มล่วงหน้าไปก่อนมโหสถ พลางปรึกษาหารือกันว่า แย่แล้วพวกเรา คราวนี้นะ พระราชาทรงเอาจริงแน่ๆทีนี้เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ ท่านเสนกะผู้มีอาวุโสกว่า จึงพูดตัดบทว่า พวกท่านนะ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลย เราต่างคนต่างกลับไปนั่งคิดที่เรือนของตนก่อนเถอะ อาจมองเห็นช่องทางสำเร็จได้บ้างหรอก อาจารย์ทั้งสาม ต่างพากันรับคำ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่อาจคลายความหนักใจ ในข้อปริศนาลงได้ แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับสู่เรือนของตน ส่วนมโหสถนั้น ได้เดินตามหลังอาจารย์ทั้งสี่มาอย่างเงียบๆและแทนที่จะกลับไปนอนขบคิดปัญหาที่เรือนของตน มโหสถ กลับตรงไปเข้าเฝ้า พระนางอุทุมพรเทวีทันที ถวายบังคมแล้ว จึงขอพระราชทานวโรกาสทูลถามพระนางว่า ข้าแต่พระเทวี ข้าพระบาทใคร่จะทูลถามพระนางว่า เมื่อเช้านี้หรือเมื่อวานนี้นะ เจ้าเหนือหัวประทับอยู่ในที่ไหนเป็นเวลานานๆบ้างพระเจ้าค่ะ พระนางอุทุมพรทรงนิ่งนึกอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ตรัสตอบมโหสถว่า มโหสถน้องรัก เมื่อวานนี้น่ะ พี่เห็นทูลกระหม่อม ประทับยืนอยู่ที่ช่องพระแกล ตรงเฉลียงหน้ามุกอยู่นานทีเดียว น้องถามทำไมหรือ หาไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันน่ะเพียงแค่ทูลถามดูเท่านั้นเอง มโหสถสนทนาอยู่กับพระนางครู่หนึ่ง จากนั้นจึงได้รีบถวายบังคมลา แล้วออกไปยืนอยู่ที่เฉลียงหน้ามุก ตรงบริเวณช่องพระแกล ตามที่พระนางตรัสเล่า มโหสถทดลองมองผ่านทางช่องพระแกล ขวาดสายตาไปโดยรอบ ในที่สุด จึงได้พบกับเงื่อนงำแห่งปริศนาณที่นั้นเอง คือมโหสถ ได้เห็นแพะกับสุนัข อาศัยอยู่ที่ริมผนังพระมหาปราสาท สัตว์ทั้งสอง ดูช่างสนิทสนมกลมเกลียวกันยิ่งนัก มโหสถเฝ้าสังเกตดูอยู่ครู่ใหญ่ จึงได้รู้ความเป็นไประหว่างแพะกับสุนัข เช่นเดียวกับที่พระราชาได้ทรงเห็นตั้งแต่แรก เรื่องราวมีอยู่ว่า แพะนั้น เข้าไปในโรงช้าง เห็นหญ้าที่คนเลี้ยงช้างวางไว้สำหรับช้าง ก็ยากที่จะอดใจได้ เพราะหญ้าเป็นอาหารโปรดของแพะ มันจึงแอบกินหญ้านั้นเรื่อยมา แต่ต่อมาพวกคนเลี้ยงช้างเห็นเข้า จึงคว้าไม้ไล่ตะเพิดแพะ คนเลี้ยงช้างอีกคนหนึ่ง คว้าไม้พลองได้ ก็หวดไม้ลงไปกลางหลังอย่างเต็มเหนียว จนแพะหลังแอ่น มองเห็นดาวเดือนเกลื่อนฟ้าแม้ในเวลากลางวัน แล้วมันก็รีบวิ่งหอบสังขาร หนีไปนอนโอดครวญอยู่บนแคร่ที่วางชิดผนังปราสาท ส่วนสุนัขก็เช่นกัน มันอาศัยเศษอาหารและกระดูก ในครัวเสวยของพระราชาจนอ้วนพี